สวัสดีครับ Mr. Tom Channel นะครับ วันนี้ก็พามาวิ่งที่สนามกีฬากิโล5นะครับ ที่สัตหีบนะฮะ บรรยากาศครับผม บรรยากาศดีนะ วันนี้แดดไม่ร้อนนะ ระยะทางก็ประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ รอบหนึ่ง วิ่ง 5 รอบก็ 10 กิโลเมตรละ มันจะมีส่วนที่เป็นคอร์ต อยู่ในสนามบอลนะครับ จุดที่ลงเนินนะ ตรงนี้ก็จะไป สนามยิงปืนนะครับ ข้างล่างจะเป็นสนามยิงปืน ด้านบนก็ต้องระวังลูกมะฮอกกานีหน่อยนะฮะ บางทีมันจะร่วงลงมานะ ก็จะเป็นจุดกลับตัวนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 1 กิโลแล้ว บรรยากาศก็ร่มรื่นนะฮะ มีต้นไม้ ครึ้มเลยตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามเปตองนะครับ มีคนเล่นเยอะเหมือนกันนะฮะตรงนี้ เปตองนะ ด้านนู้นก็ซ้อมฟุตบอลครับ เป็นสนามรักบี้นะ แต่ผมไม่เคยเห็นเขาซ้อมรักบี้เห็นแต่ซ้อมฟุตบอลนะ ด้านนี้ก็เป็นสนาม ฝึกซ้อมกอล์ฟนะครับ 2 กิโลเมตรแล้วครับ หวังว่าฝนจะไม่ตกลงมาซะก่อนนะ คงไม่ตกหรอกครับ ตรงนู้นก็จะเป็นร้านอาหารนะฮะ ตรงนู้นก็จะมีขายของที่ระลึกนะ ราชนาวีนะครับ มีลูกมะฮอกกานี แก่ๆเพียบเลยนะ เตรียมร่วงเลยนะฮะน่ะ3 กิโลแล้วครับ เหลืออีก2 กิโล วันนี้เอาแค่5 กิโลพอครับ เมื่อตอนเช้าวิ่งไปละ เรื่องของรถ ที่ขับเข้ามาก็มีบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะ มีเนินให้เล่นบ้าง แต่ว่าไม่ได้สูงอะไรนะ ก็เป็นเนินแบบซึมๆขำๆนะครับ4 กิโลแล้วครับ อีก1 กิโลนะ วิ่งช่วงนี้ก็ดีนะครับ มันไม่ร้อนดีนะ ช่วงแบบ ให้เย็นๆหน่อยให้แบบพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว แต่มันก็จะมืดนะ ข้อเสียมันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ บรรยากาศแบบริมน้ำเลยนะ มาที่นี่ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องห้องน้ำนะ มันมีห้องน้ำให้นะ ก็สบายหน่อย ห้องน้ำของร้านอาหารก็เข้าได้นะ แต่ว่าต้องเสียค่าบริการหน่อยนะ แต่สำหรับแขกที่มากินก็ไม่เสียนะครับ มันเป็นเปตอง เยอะนะ พอดีมันเหลือแค่กิโลเดียวก็เลยตัดมาเส้นนี้นะฮะ ปกติจะไป รอบใหญ่เลยนะ น้องจ้องจะงับน่องอีกแล้ว <laughs> เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่น ตอนนี้ผมก็กำลังแบบ คลั่งไคล้ในการวิ่งเลยนะ แต่ก็ไม่ได้วิ่งเก่งวิ่งเร็วอะไรนะฮะ เบื้องต้นก็คือจุดประสงค์มา ลดน้ำหนักนะ ก็อาศัยว่า วิ่งทุกวันแต่วิ่งไม่เยอะครับ แบบเอาแบบไม่ให้เจ็บอะนะ ตอนนี้ก็ลดน้ำหนักไปได้หลายกิโลแล้วนะ ปัจจุบันก็อยู่ที่ 79 แล้วน้ำหนักนะ ก่อนหน้านี้อยู่ที่ 90 กว่าๆก็ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณหน้าท้องนะฮะไขมันหน้าท้องเนี่ย ก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรนะ แต่เห็นเขาบอกว่าถ้าวิ่งโซน 2มันจะลดได้ดีนะฮะสำหรับไขมันเนาะ เพราะว่าช่วงโซน 2ร่างกายเรามันจะเอาไขมันมาใช้ใช่ไหม ตอนนี้คืออยากให้ถึงช่วงหน้าหนาวเร็วๆนะ อยากจะลองวิ่งหน้าหนาวดู แต่ว่าบ้านผมที่อยู่สัตหีบเนี่ย มันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ละฮะ หนาวเต็มที่1 อาทิตย์นี่ก็ถือว่าสุดยอดมากเลย อนาคตทีมชาติครับ ใครอยู่แถวนี้ก็ มาวิ่งออกกำลังกายกันได้นะฮะ หรือว่าท่านใดที่ มีโอกาสได้มาเที่ยวแถวนี้แล้ว ไม่มีที่วิ่งนะก็มาที่ สนามกีฬาราชนาวีนะครับ อยู่ตรงกิโลเมตรที่ 5 ของ สัตหีบนะ ก็สะดวกดีครับ มีกล้อง วงจรปิดอยู่เยอะมากเลยนะ แล้วก็มีห้องน้ำสะดวกครับ หรือใครจะมาซื้อ ของที่ระลึกของทีมราชนาวีก็ เข้าไปซื้อได้ตรงจุดโน้นนะมันจะมีจุดขายอยู่นะ ร้านน้ำก็มีนะครับเซเว่น ก็มีอยู่ใกล้ๆเลยฮะ เนี่ยอยู่ตรงข้ามนะก็มี น่าจะมี 2-3 เซเว่นนะฮะเท่านี้ โอเค5 กิโลแล้วครับผม ก็วันนี้ ต้อง ลากันไปเท่านี้ครับผม เนาะ แล้ว ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามเนาะ Mr. Tom Channel ครับผม บ๊ายบายครับผม